ดำเกษตรสวยๆแบบนี้เป็นใครไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็น ISUZU FXZ นะคะ สามร้อยหกสิบ แรงม้าปี ห้าเจ็ด ค่ะ แต่ตัวลูกนะคะ เป็นปี ห้าเก้า ค่ะพี่ขาอ่าตัวนี้นะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว เราทำอะไรมาให้บ้าง มาดูกันเลย นี่นะคะ สีตรงนี้เลยที่เราทำมานะคะ สดๆ สวยๆเลยค่ะ แล้วหนวดกุ้งนะคะ ที่เราตกแต่งมาให้แบบสวยๆเลย ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เรายังทำกระจกนาซาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ดูเลยนี่ แล้วยังไม่พอแค่นั้นอีกค่ะ เรามีราวไฟนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ ข้างบนนะคะ ตอนกลางคืนน่ะ เปิดไฟนี่สว่างจ้าแน่นอนค่ะ ตกแต่งให้ขนาดนี้โหพี่ไม่เอาเนี่ยหนูไม่รู้จะพูดว่าไงเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนต่างๆกันเลย ด้านข้างของเขานะคะ นี่เลยนะคะ เป็นตัวแปดน็อตอยู่เนาะอ่าแต่ว่าน็อตแต่ละตัวแน่นๆทุกตัวเลยค่ะยางนะคะ เต็มทุกเส้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจุนจะพาไปไล่ดูนะคะ พี่ขามามาไล่ดูกันเลยนี่นะคะ ดอกยางยังอยู่อยู่เลยค่ะ พี่ทุกเส้นนี่อย่าหาว่าโม้อีก อ่าดูดูนี่นะจะบอกว่าคันเนี่ยเขาเป็นตัวสองเพลาค่ะพี่ อ่า ตัวแม่เขาจะเป็นสองเพลานะ มาดูสีที่เราเก็บค่ะกริบมากเลยพี่ จะทำ อ่าอ่ามานี่ค่ะ ดูดูดู นี่นะคะ จะเป็นภายในกระบะเนาะอ่าตัวแม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะพี่ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงค่ะอ่า นี่เลย เป็นสี่วาล์วยี่สิบสี่ จังหวะนะคะ Overhead Camshaft common rail นะคะ Turbo Intercooler ค่ะอ่าสเปคของเขานะคะ ความยาวอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่หก แล้วนะคะอ่าเลขความสูงของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ค่ะ มาที่ตัวลูกกันต่อเลยค่ะ มาชมกันเลยอ่ะ งาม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 ๆเลย พี่จ๋า นี่ค่ะนำตั๊กแตนเอาไปวิ่งเกษตร ขนเงินขนทองขนไม้ ขนอ้อย ขนแป้งมันสำปะหลังได้ทุกอย่าง ขนอะไรก็ขนได้ ขนเงินด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวพามาดูภายในกระบะกันมา นี่นะคะ เป็นภายในกระบะสวยๆเลยพี่ ไม่สวยนี่ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว สเปคของเขานะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่แปด นะคะ ยาวอยู่ที่ เจ็ด ค่ะ และสูง หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ พี่เป็นสามเพลาค่ะ อูสหกิจค่ะ อ่า สวยๆเลยค่ะพี่ขาพี่น้อง การใช้งานของดัมเกษตรนะคะ เอาไว้ขนผักผลไม้ได้หมดเลย ถังน้ำมันของเขานะคะ บรรจุได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะคะ ดูดิถังใหญ่มากเลย ภายนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อค่ะไป วันนี้เปลี่ยนมุมค่ะไม่อยากเป็นคนขับแล้วค่ะอยากเป็นคนนั่งบ้างอะมาดูทีละส่วนกันก่อนเลยอันนี้นะคะสามารถนั่งได้สามคนนะอันนี้ก็จะเป็นเบาะเสริมเนาะต้องกดเอานะนี่ก็จะเป็นตัวคอนโซลของเขานะคะมีที่เก็บของเนาะ นี่ แก้ววางได้สองแก้วค่ะพี่ มีที่ใส่ของทั้งสองช่องเนาะและตัวเกียร์ของเขานะคะจะมีประมาณอ่าหกเกียร์ค่ะเป็นเกียร์กระปุกนะคะสองถึงหกแบบ synchromesh ค่ะดูตัวเบาะของคนนั่งนะคะก็ประมาณนี้เลยตัวพวงมาลัยเป็นลูกปืนหมุนวนรอบตัวค่ะพี่อ่า ส่วนคลัตช์ของเขานะคะเป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวมีสปริงตัวหนอนค่ะส่วนเบรกของเขานะคะเป็นลมล้วนนะคะสองวงจรอิสระค่ะนี่เป็นไงกันบ้างคะภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยแจ๋วๆเลยนะพี่คะเป็นไงคะแจ๋วๆเลยข้างในว่าแจ๋วแล้วแต่ข้างนอกแจ๋วกว่าที่ดูกันไปนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดราคากันเลยพี่อยากรู้ไหมหนูเปิดอยู่ที่เท่าไหร่สวยๆแจ๋วๆเขียวเหนียวซับขนาดเนี้ยหนูเปิดอยู่ที่สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะพี่ได้ยินไม่ผิดแน่นอนพี่ซื้อไปเลยนะคะสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นเองค่ะโอ้โหได้ทั้งพ่วงเลยนะพี่ขาขนเงินขนทองให้พี่ได้ทั้งปีเลยถ้าใครสนใจนะคะโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สามนะคะยังไม่พอแค่นั้นนะคะถ้าพี่มาซื้อกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะบอกเลยว่าได้คุ้มๆจุกๆแน่นอนนะคะอ่ารถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะแล้วเจอกันค่ะ